เพื่อนๆติดหวานติดมันกันหรือเปล่าคะ เพื่อนๆทราบไหมคะ การที่เราทานหวานเยอะๆ จะทำให้เราเป็นเบาหวานได้อย่างไร การกินหวานกินแป้ง กินน้ำตาลนานๆไปจะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน น้ำตาลที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้เป็นพลังงาน นานๆไปก็จะสะสมในเลือดสูงค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากน้ำตาลในเลือดสูง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นแผลเรื้อรัง จอประสาทตาเสื่อม ไตเสื่อม ปลายประสาทอักเสบ โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ โปรดระวังนะคะ อาจจะเป็นภาวะเบาหวานแฝง เช่น ช่วงนี้รู้สึกอ้วนง่าย ร่างกายไม่เผาผลาญ อยากจะกินแต่ของหวานๆ ง่วงกลางวัน ตื่นกลางคืน โดยเฉพาะมีห่วงยาง โดยเฉพาะรอบเอวค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่ไขมันเริ่มสูงนะคะ ไขมันก็จะมาขวางการไหลเวียนของเลือด จะทำให้เป็นเส้นเลือดตีบ เสี่ยงเส้นเลือดแตก ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เหลือเสียชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ติดหวานติดมันนะคะ วันนี้เอมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวสารสกัดจากมะขามป้อมอินเดียนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารหวาน อาหารมัน พิซซ่า ชานม อะไรต่างๆไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีซองนี้ช่วยได้ค่ะ IG Berry ก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมอินเดีย ให้เราฉีกซองนะคะ แล้วก็ชงดื่มทันทีนะคะ หลังจากที่เราชงดื่ม หลังจากมื้ออาหารหวานอาหารมัน 2 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะสามารถตัดหวานตัดมันได้ทันทีเลยถึง 22% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือดนะคะ คนที่เป็นเบาหวาน หรือว่าคนที่ชอบติดหวานติดมันนะคะ เครื่องดื่มหวานๆตัวนี้แนะนำเลยนะคะ สามารถตัดหวานตัดมันได้ทันที แล้วก็ตัวนี้ยังลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วย คือไขมันที่สะสมตามหน้าท้องต้นแขนต้นขาที่ทำให้เราอ้วนนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีงานวิจัยนะคะ จากบริษัทยูนิลิเวอร์ ถ้าเกิดเราทานวันละ 2 ซองต่อเนื่อง 3 เดือน ก็จะลดน้ำตาลสะสมในร่างกายที่เรียกว่า HbA1c ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นสารสกัดจากมะขามป้อมอินเดียบริสุทธิ์เลยนะคะ 100% นะคะ ก็ตัวนี้สามารถตอบโจทย์คนที่ติดหวานติดมันได้อย่างดีเลยค่ะ รสชาติดีนะคะ ชงในน้ำอุ่นนะคะ ตอนนี้แนะนำเลยจ้า ตอนนี้มีโปรเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเอจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ